สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Woody ดีแต่เที่ยว วันนี้นะคะก็เห็นแฮชแท็กย้ายประเทศกันเถิดนะคะกำลังเป็นกระแสที่หลายๆคนนะคะ คุยกันในโลกออนไลน์นี่มันร้อนโซเชียลมากเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โห เป็นวาระแห่งชาตินะคะ ตอนนี้ก็ขอให้กำลังใจคนไทยนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปนะคะ เพราะว่าเมืองไทยของเรานะคะมีดีทุกอย่างนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติเอ่ย ทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพเอ่ย คนของเราเก่งมากๆนะคะ ทรัพยากรเอ่ย วัฒนธรรมเอ่ยนะคะ อุปนิสัยคนไทยเอ่ย ทุกอย่างดีทุกอย่าง เราขาดแค่การบริหารจัดการนะคะ ผู้มีอำนาจและก็การคอร์รัปชันที่มันสูงขนาดนี้นะคะ วูดดี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกอย่างนะคะมันผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็ให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีความทัดเทียมกับนานาประเทศนะ จะได้ไม่ต้องมาย้ายประเทศกันเถอะนะคะ อย่างนี้นะคะนี้นะคะวูดดี้ก็จะมาขอคุยกับเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆจะมาอเมริกาได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้วูดดี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วอดอในการทำคลิปต่อๆไปก่อนเลยนะคะ จะได้มีคอนเทนต์ดีๆ เล่าสู่กันฟังพูดคุยด้วยกันนะคะ ใน YouTube Channel แห่งนี้นะคะ อเมริกาเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเป็นประเทศที่มายากที่สุดในโลกนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังดราม่าเรื่องวีซ่าไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้หนูทำใจไว้เลยว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะเราคนเดียวนะ มันมีหลายคนทั่วโลกที่อยากจะมาอเมริกาก็ขอให้เพื่อนๆนะคะทำการบ้านนะคะว่าคุณจะมาวีซ่าอะไรนะคะ you จะมาท่องเที่ยว you จะมาเรียน you มา work and travel มา internship นะคะ หนูต้องดูเลยค่ะว่าจุดประสงค์ในการมาอเมริกามาทำอะไร ขอมาคุยกันก่อนนะคะว่ามีวีซ่าใดบ้างนะคะที่เพื่อนๆจะพอมาอยู่อเมริกามาตั้งรกรากได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาแล้วไม่กลับ แล้วก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็คือวีซ่าคู่หมั้นนะคะ หรือว่า เค วัน วีซ่านะคะ วีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าแต่งงานเนี่ยนะคะ ก็เป็นวีซ่าที่เอ่อเราเนี่ยพบรักกับชาวอเมริกันนะคะ แล้วก็เราต้องให้ชาวอเมริกันเนี่ยนะคะทำเรื่องขอวีซ่า เค วัน เพื่อให้เราอ่ะเดินทางเข้ามาในอเมริกานะคะ แล้วมาดูใจกันภายใน เก้าสิบ วันนะคะ
I like the view.
You do?
Yes.
You're my best view.
Me.
พอหลังจาก เก้าสิบ วันแล้วเราก็ทำเรื่องแต่งงานเปลี่ยนสถานะเป็นคนถือกรีนการ์ดนะคะ สร้างครอบครัว แต่ว่าภายใน เก้าสิบ วันเนี่ย ถ้าความรักของเรามัน มันไม่ราบรื่น มันแตกต่างจนเข้ากันไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็คือเราก็ต้องเดินทางกลับไป ข้อที่สองนะคะก็คือ Green Card Lotto ค่ะ
Energy made this one.
Yeah. Oh, you said you want, alright. Okay. I can take you there. Yeah. That's all you gotta do is say that one time. Okay. Yeah.
สายนี้นะคะก็ต้องใช้แบบว่าโชคชะตานิดนึงนะคะ เพราะว่า Green Card Lotto เนี่ยนะคะ เราก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ที่เล่นลอตโต้นะคะทุกประเทศทั่วโลกนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะสมัคร Green Card Lotto นะคะ แล้วก็คนไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เขาอาจจะคัดเลือกเข้าไปด้วยนะคะ ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะคะ ซึ่งการสมัครวีซ่า Green Card Lotto นะคะเป็นอะไรที่ใช้เอกสารที่มันไม่ได้เยอะมากเท่ากับวีซ่าคู่หมั้นอย่างที่กล่าวมานะคะ แล้วโอกาสที่จะถูกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสถูกมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับดวงของท่านเลยล้วนๆนะคะ อันดับสามก็คือการขอวีซ่านักเรียนค่ะ วีซ่านักเรียนเนี่ยนะคะเป็นวีซ่าที่ใช้เงินเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารเยอะที่สุด ข้อได้เปรียบของวีซ่านักเรียนนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะมาเรียนแล้วนะคะ เราอาจจะได้มารับรู้ความรู้ในอเมริกาได้มีเพื่อนชาวอเมริกันนะคะ ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะฝึกฝนภาษาอังกฤษ แต่หลังจากที่เราเรียนเสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะมาหางานพาร์ทไทม์ ทำได้นะคะแล้วก็ได้รับเงินมาเป็นค่าขนมหรือว่าบางคนเนี่ยทำเยอะมากจนสามารถมาจ่ายค่าเทอมได้เลยนะคะ และข้อดีของมันก็คือว่าถ้าหากเราอ่ะมาทำงานจนเราเป็น skill worker เป็นคนที่เป็นแรงงานที่มีศักยภาพสูงนะคะนายจ้างก็สามารถที่จะสปอนเซอร์และ apply ให้เราอ่ะได้รับใบเขียวได้อีกนะคะในอนาคตนะคะอย่างที่วูดดี้เห็นจากประสบการณ์ก็คือว่านักเรียนที่มาเรียนภาษานะคะก็เขาก็ keep status เรียนภาษาไปเรื่อยๆนะคะต่อ ไอ ทเวนตี้ ไปเรื่อยๆต่อปีต่อปีนะคะซึ่งมันก็ต้องใช้เงินอยู่แล้วนะคะก็ แต่ละคอร์สเนี่ยเราก็เสียเป็นพันเหรียญนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเหมือนกับซื้อเวลาเพื่อจะอยู่ในอเมริกาอย่างถูกต้องถูกไหมและเขาก็ทำงานต่อไปได้เรื่อยๆแต่ว่าเขาอ่ะเป็นซูชิแมนด้วยนะคะแล้วเขาก็มีทักษะในการทำซูชิที่ดีมากจนนายจ้างเนี่ยเห็น คุณค่าของเขานะคะแล้วอยากให้เขาอยู่ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะคะนายจ้างก็ ตัดสินใจนะคะที่จะ ทำเรื่องนะคะ apply ใบเขียวให้นะคะพอหลังจากเปลี่ยนสถานะจากนักเรียน มาเป็นผู้ถือใบเขียวเขาก็ไม่ต้องไปเรียนแล้วนะคะก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเรียนอีกต่อไปนะอันนี้คือข้อดีของการมาเป็นวีซ่านักเรียนแต่ข้อเสียของมันก็คือต้องเสียเงินแล้วก็ต้องไปโรงเรียนนะคะซึ่งการเรียนแล้วก็ทำงานด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะคะถ้าเราไปเรียนในสาขาที่เขาสามารถออกเลขโซเชียลให้เราได้นะคะเราก็สามารถนำเลขโซเชียลนั้นมาทำ ไอ ดี มาทำใบขับขี่ได้ในอนาคตนะคะเรามาเรียนภาษาก่อนสักหกเดือนแล้วเราค่อยไปเรียนโทอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเรียนที่นี่มันก็จะสามารถทำให้เราอะได้ โอ พี ที หรือว่า work permit ได้ทำงานกับบริษัทเหล่านั้นได้นะคะเอ่อถ้าอยากจะมาเรียนก็คือต้องเรียนใน สายที่คนที่นี่เขา need และต้องการจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลวิศวะพวกทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะคะที่คนอเมริกันไม่สามารถที่จะทำได้นะเขาต้องการมากนะคะค่ะก็จะให้เพื่อนๆเห็นความสำคัญของวีซ่านักเรียนนะคะข้อดีข้อเสียนะคะ แต่ตอนนี้ก็โควิด สิบเก้า คงจะยากที่จะขอวีซ่ามาเรียนนะคะเพราะว่าทุกอย่างยังเป็นการเรียนออนไลน์อยู่นะคะแล้วก็ ประเทศก็ยังปิดอยู่นะคะการเดินทางยังไม่สะดวกเท่าไหร่ นะคะ วีซ่าทำงานเนี่ยมันจะมีสองประเภทคือชั่วคราวกับถาวรวีซ่าชั่วคราวเนี่ยเราที่เราคุ้นเคยก็อาจจะเป็น work and travel au pair นะคะ internship อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการว่าจ้างกันในระดับนักเรียนนะคะโดยเราเป็นนักเรียนแล้วเรามาฝึกงานนะคะก็จะมีเอเจนซี่นะคะเราต้องเสียตังค์ให้เอเจนซี่ผ่านเอเจนซี่ทำเรื่องขอวีซ่ามานะคะวีซ่าทำงานนะคะ work and travel au pair ก็อาจจะเป็นวีซ่าที่เพื่อนๆรู้จักกันมากนะคะเอ่อ internship อะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกวีซ่าเหล่านี้ก็เป็นวีซ่าสำหรับนักเรียนเท่านั้นนะคะหรือว่าเราเรียนจบปีสี่แล้วแล้วเราก็มา work and travel summer work เนาะแล้วก็วีซ่านี้จะมีอายุไม่เกินหกเดือนหรือว่าถ้าเป็น au pair ก็อาจจะปีสองปี internship อาจจะปีครึ่งอะไรเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ว่าสัญญาของเขาเป็นอะไรยังไงนะคะข้อดีของมันก็คือเราได้เลขโซเชียลแน่นอนคือเป็นเลขเดียวในชีวิตแล้วก็มาเสียภาษีได้นะคะมันก็จะเป็นการกลุยทางให้เราต่อไปในอนาคตนะ ส่วนวีซ่าวีซ่านี้ก็จะเป็นวีซ่าชั่วคราว อีกวีซ่าหนึ่งที่คนไทยรู้จักก็คือพวกเอ่อ agriculture อะไรเงี้ยคือมาแบบทำงานในในไร่ในฟาร์มอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งปีสองปีนะคะก็พอหลังจากนั้นก็กลับบ้านไปซึ่งวูดดี้ก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้มากนะคะแต่ว่าเออมันมีวีซ่านี้อยู่จริงนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะมาก็ลองดูนะคะเพราะว่าการทำงานในฟาร์มเนี่ย ทำงานในฟาร์มในสวนเนี่ยอเมริกาเขาต้องการแรงงานเหล่านี้มากนะครับไม่มีใครอยากทำคนอเมริกันไม่ทำงานนี้ค่ะอีกวีซ่าหนึ่งที่เป็นวีซ่าถาวรวีซ่าทำงานถาวรที่จะมาอยู่คือเราได้วีซ่าเนี่ยเพื่อที่จะมาทำงานโดยเฉพาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกวีซ่าที่คนที่มี skill สูงมากนะคะเป็น skill ที่คนอเมริกันไม่สามารถทำได้นะคะก็ต้องมาจ้างชาวต่างชาตินะคะอันนี้ก็คือเขาก็จะได้สิทธิพิเศษคือว่ามามาทำงานให้เขาที่อเมริกาและได้สิทธิ์ เป็นคน ถือใบเขียวหรือว่า Green Card เป็น permanent resident อยู่อาศัยอยู่ที่นี่ไปด้วยเลยก็คือว่าได้ย้ายทั้งถิ่นฐานแล้วก็ได้งานด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะก็ต้องดูนะคะว่าเราเหมาะกับสายไหนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกทางวิทยาศาสตร์นะคะพวก researcher อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ คนจีนคนอินเดียนี่เก่งมากวีซ่านี้คนจีนคนอินเดียได้เยอะมากนะคะ นะคะก็ขอให้เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะคะว่าเราสามารถที่จะสมัครวีซ่าไหนได้บ้างนะคะแล้วก็มาทำงานในอเมริกาได้บ้างนะคะต่อไปวีซ่าอันสุดท้ายนะคะที่วูดดี้จะมาคุยก็คือวีซ่านักลงทุนนะคะ คือเพื่อนๆจะต้องมีเงินเยอะมาก เพื่อที่จะมาลงทุนสร้างงานในอเมริกานะคะ ต้องมีเงินประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะมาสร้างกิจการในอเมริกานะคะ แล้วก็จ้างคนอเมริกา ถ้ารวยจริงๆ ถ้าเรามีธุรกิจจริงๆ ถ้าอยากจะมาทำที่อเมริกา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการมาอเมริกาด้วยวีซ่าที่เพื่อนๆคิดว่าเอ่อเราจะสามารถทำได้และหาได้นะคะ ก็คือมาวีซ่าคู่หมั้นนะคะ แล้วก็มาแต่งงานกับคนอเมริกานะคะ อันที่สองก็คือมาเป็นนักเรียน แล้วก็ถ้าหากเรามีลู่ทางในการหาสปอนเซอร์นะคะนายจ้างที่นี่นะคะ เราก็สามารถให้เขาสปอนเซอร์เราได้นะคะ อันดับสามก็คือ green card ลอตเตอรี่นะคะที่วูดดี้พูดไปนะคะ ถ้าเราถูกเราก็มาอยู่ได้นะคะ อันดับสี่ก็คือวีซ่าทำงานนะคะ ถ้าหากเราเป็นคนที่เก่งจริงๆ แล้วอเมริกาต้องการแรงงานดังด้านนี้นะคะ และห้าก็คือมาเป็นวีซ่านักลงทุนนะคะ ต้องมีเงินอย่างน้อยเจ็ดล้านบาทนะคะและอีกอันหนึ่งที่วูดดี้ยังไม่ได้บอกก็คือการลี้ภัยนะคะ ก็อาจจะไม่รู้ว่าอเมริกาเปิดรับการลี้ภัยเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเราถ้าหากเราอยู่ประเทศบ้านเกิดของเรา เราอาจจะมีอันตรายทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะ ถ้าหากเรามีปัญหากับเช่นทางการเมืองนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีปัญหาทางด้าน เชื้อชาตินะคะ ความเชื่อของเราหรือว่า แอล จี บี ที นะคะเราอาจจะเป็นเพศที่สามเพศทางเลือกอะไรเงี้ยเราอาจจะโดนเหยียดนะคะ เราก็สามารถทำเรื่องลี้ภัยมา ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะพอมีลู่ทางนะคะว่าเพื่อนๆจะมาอเมริกาได้อย่างไรนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ฟังคลิปของวดอมาจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วดอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวดอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โอเค ข้อมูลนี้เด็ดก่อนจาก ก็คือว่าถ้าตัวเราอยู่อเมริกาแล้วนะคะ แล้วเราก็แต่งงานกับคนอเมริกัน สถานะของเราจะปรับเปลี่ยนจากชาวต่างชาติมาเป็นผู้ถือใบเขียวเนี่ยง่ายที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะมีเอกสารและขั้นตอนที่มันยากยุ่งยากมากมาย แต่ก็เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นสถานะอะไรหรือว่าวีซ่าขาดแล้วนะคะ ถ้าเราแต่งงานกับ citizen ทุกอย่างจบเลยได้ใบเขียวนะคะ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บาย.